สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ คุณสามีกับคุณภรรยาก็ มีงานทำกันอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ Hello say hi first นี่ค่ะ ระวัง darling ระวังนะ นี่ค่ะ พากันเอา เอ่อ ตาข่ายที่อยู่ใน ในกระชังที่เรา เลี้ยงปลาค่ะ พอดีปลา มันกัดขาดหมดเลยค่ะ ทีนี้เราก็มี ความคิดว่าเออเอาออกมาก่อน แล้วก็เอามากั้น ช่วงขอบรอบขอบสระเรา เพราะว่า ลูกปลา มันจะออกข้างนอกค่ะ ตอนนี้ปลาเยอะมากค่ะ ลูกปลาตัวเล็กๆ ลูกปลานิลเยอะมากค่ะ ปลานิลเขา ออกลูกค่ะ เขาเพาะลูกเองเต็มเลยค่ะ ลูกปลาทับทิมด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็เลย ต้องช่วยเหลือเขาเอา ออกมาแล้วก็มากั้นนะคะ นี่ค่ะ ปลาเราเยอะมากๆเลย นี่ค่ะ ก็กิจกรรมหลากหลาย บ้านสวนทรงรัก ค่ะ ตัดออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกั้น ตามรอบขอบเนี่ยค่ะ ที่มองเห็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เพราะปลามันจะออกเนี่ยค่ะ ทางนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยว เรากั้นเสร็จแล้วให้ชมนะคะ โอเคค่ะ ขอทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Darling you go in the water แล้วนะ in the สระน้ำแล้วนะ <laughs> you have to swim นะ ถ้าตกลงไปอ่ะ นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ชมใหม่ค่ะ ขอบคุณนี่ค่ะ ให้ชมต่อเนื่องนะคะ คุณสามีก็แกะอีกกระชังหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญค่ะเรา จะให้ชม ของจริง นี่ค่ะ ลูกปลานิลค่ะ ลูกปลานิลที่เรา ซื้อปลานิลมาเลี้ยงอะค่ะ แล้วทีนี้ ปลานิลเขาก็เพาะลูกออกลูกเองเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลูกปลานิลอันนี้ปลาซิวนะคะนี่ลูกปลานิลค่ะ แป๊บหนึ่งนี่ค่ะ ตัวใหญ่ นี่ค่ะ ลูกปลานิล นี่ค่ะ เยอะมากเลยมีเยอะมากค่ะ อันนี้มันขึ้นมาได้แค่ ให้ชมได้แค่นี้นอกนั้นที่เหลือเราเอาไปลงกระชังหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกปลานิลน่ารักมากๆค่ะ สีเขา เห็นนะคะ ให้ชมใกล้ๆเนี่ยค่ะ กล้องอาจจะไม่ชัด นี่ค่ะกล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะปลานิลจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณสามีก็ กำลังเอาสแลนออก ช่วยกัน โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ โอ้โหลูกปลาเพียบ โอเคขอบคุณนะคะ ดีค่ะค่ะวันนี้ก็เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะสองคนสามีภรรยาก็ ช่วยกัน เอ่อคุณภรรยาก็ทำคันนาค่ะทำคันปิด ไม่ให้น้ำมันทะลักออกไป อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะเพราะว่า ปลาตัวเล็กๆของเราเยอะมากปลาออกหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องช่วยแต่ตอนนี้ให้ชม คุณสามีเซฮายก่อนนะคะสวัสดีครับผม Morning สวัสดีค่ะ
คุณสามีเซ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนค่ะสบายดีนะคะ
สบายดี
เพราะเพราะ
อ้าวยังสบาย
ฝนตกค่ะ
ฝนตก
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ หญ้าก็เยอะแบบนี้ค่ะ
อย่าเยอะ
เยอะมากนี่ค่ะสแลนที่เราเอาออกจากกระชังอะค่ะ แล้วเราก็มากั้นตรงนี้ค่ะดี เอ่อเพื่อกั้นไม่ให้ ปลาตัวเล็กๆของเราออกอะค่ะแล้วเดี๋ยวพาไปชม เนี่ยค่ะที่เรากั้นสแลน นี่ค่ะ แล้วก็ จะพามาชม เอ่อ นี่ค่ะ เยอะมากๆนี่ค่ะปลา เนี่ยค่ะมันจะมันจะล้นแบบนี้ค่ะแล้วก็พอปีนี้น้ำเยอะมากค่ะ ล้นมาแบบเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ ปลาปลาของเราเนี่ยนี่ค่ะมันจะล้นแบบนี้เราต้องมากั้นตรงนี้ค่ะเดี๋ยวต้อง ทำที่กั้นแต่อันนี้เรากั้นเสร็จแล้วแต่คิดว่าน่าจะไม่อยู่เพราะฝนน่าจะตกอีกเยอะ เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ กั้นเป็นอย่างนี้เลยน้ำเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะเต็มสระ ล้นตลิ่งแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญก็นี่ค่ะ พาชมเอ่อ หอย หอยเชอรี่ของเรา นี่ค่ะ น้องก็ทำ นี่ค่ะ วางไข่อีกแล้วค่ะได้ชมทุกปี นี่ค่ะโอ้โหตัวใหญ่มากค่ะนี่ นี่ค่ะ ลูกๆหลานๆดูนะคะนี่ค่ะธรรมชาติสุดๆนี่ค่ะ เขาจะเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยค่ะเขาจะไหล จากช่วงปากของเขาเนี่ยค่ะเขาจะทำไข่ เนี่ยค่ะจากตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะเขาจะค่อยๆวางแล้วก็เรียงเนี่ยค่ะเป็นแถวเป็นแนวสุดยอด สุดยอดการละเอียดอ่อนนะคะ ของธรรมชาติเนี่ยค่ะ ธรรมชาติละเอียดอ่อนจริงๆนี่ค่ะเราไม่อยู่เราไม่รู้เราก็ไม่เห็น พอเราได้อยู่เราก็รู้เราก็เห็นมันก็ตื่นเต้นค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวพาชม เอ่ ไข่หอยของ บ้านสวนทรงรักนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะวางไปทั่วเลยค่ะนี่ นี่ค่ะเขาวางเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะหอยเรา หอยเราเป็นสีทองนะคะนี่ นี่ค่ะเป็นหอยเชอรี่ค่ะ แล้วก็เขาจะเป็นสีทองทอง นี่ค่ะเยอะมาก นี่ค่ะ โอ้โหเยอะจริงๆเลยนี่นี่นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะเป็นธรรมชาติสุดๆนี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็ มาซื้อได้นะคะเราจำหน่ายอยู่ค่ะ แต่ต้องเดินจับนะคะเนี่ยเดินหาเอา เนี่ยค่ะเยอะมากๆนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ เต็มไปหมดเนี่ยค่ะเราเดินอยู่ก็เหยียบอยู่เนี่ยค่ะ หน้าฝนเขาก็จะออกมาธรรมชาติสุดๆเลยค่ะนี่ เยอะมากๆนี่ค่ะเดี๋ยวพาไปชมอีกนะคะ นี่ค่ะเยอะมากค่ะนี่ เห็นไหมคะ ธรรมชาติค่ะนี่เราก็เดินหา เดิน หาก็เจอค่ะเยอะ เนี่ยค่ะเขามีทั่วเลยค่ะนี่ <laughs> สองตัว รักกันค่ะนี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะวางไข่ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ก็เยอะค่ะ โอ้โหนี่ค่ะนี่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  เห็นไหมคะนี่ตัวนี้ก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะมากๆเลยอุ้ยนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหอยค่ะ น่ารักสุดๆธรรมชาติจริงๆเลยค่ะลูกๆค่ะ ลูกๆหลานๆค่ะดู โอ้ยนี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยมีหอยเยอะค่ะ อุ้ยหอยเชอรี่เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวพาชม เอ่อ ไข่ของเขานะคะคือมันเยอะมากๆนี่ค่ะอู้ยนี่ค่ะเยอะค่ะนี่ค่ะ เนี่ยหอยทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ จึ๊บนี่ค่ะ สีทองค่ะนี่ค่ะ เชอรี่ของเราธรรมชาติสุดๆนี่ค่ะเห็นไหมคะไข่ ไข่สีสวยมาก โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่เขานี่ อยู่เต็มไปหมดค่ะ อุ้ย นี่ค่ะหอยของเรา นี่อู้เยอะมากค่ะ นี่ค่ะเยอะจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลื่นเนี่ยค่ะ เดินหาแป๊บเดียวนี่ลูกค่ะลูกลูกน้อย ลูกน้อยสีทองค่ะ นี่ค่ะ คุณโมนามุส
คุณสามีมาแล้ว
โมนามุสยืนตรงนี้ stay นี่ <laughs> ดูไข่ darling ดูไข่หอยเราเต็มเลยนี่
เต็มใจ
เยอะมากเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเขาวางไข่
F C L F C L F C L
โอเค <laughs> นี่ค่ะ ว้าว เยอะ อันนี้อันนี้สีเขาจะ เอ่อ ใกล้จะฟักแล้วค่ะ ออกขาวๆนวลๆแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ใหม่ค่ะ นี่ ถ้าเขาเพิ่งวางใหม่ๆ สีก็จะชมพูแบบนี้ค่ะ ชมพูอมแดงๆ โอ้ยสวย โอ้ยเยอะค่ะ เดินไม่ทั่วแล้วค่ะ เอาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปดู เอ่อ ไปทำคันนาให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลยค่ะ ฝนกำลังลงเม็ด คุณสามีก็ เอ่อ ใส่หมวกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้อีก นี่นี่นี่ค่ะ เต็มนี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆ นี่ค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ น้ำเต็มค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ